นี่คือเกมที่คุณต้องใช้เวลาในชีวิตจริงถึง 400 วัน ในการเล่นให้จบเกมหรือว่าปลุกราชาที่หลับไหลให้ตื่น กับเกมที่มีชื่อว่า The Longing แค่ชื่อก็บอกเนื้อหาของเกมแล้วนะครับ ในเกมเนี่ยคุณจะเป็นตัวละครที่มีชื่อว่า The Shade สิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ ที่คล้ายๆกับเงามืด ซึ่งหน้าที่ของคุณก็คือ รอให้พระราชาที่หลับไหลได้ตื่นขึ้น ในอาณาจักรใต้ดินเพียงลำพัง โดยที่พระราชาได้กำกับว่าระหว่างนี้เนี่ยคุณห้ามออกจากถ้ำบรรยากาศในเกมนั้นค่อนข้างน่ากลัวมากๆเลยครับ แต่ลืมว่าคุณต้องอยู่ในอาณาจักรนี้คนเดียว มันเต็มไปด้วยความเงียบเหงาอ้างว้าง วังเวงอึดอัด จะมีตัวนับเวลาเดินช้าๆนะครับ นับถอยหลังตลอดเวลา แม้ว่าเราปิดเกมไปแล้วเนี่ยแต่ว่าเวลาก็ยังคงเดินอยู่จริง ๆ นะครับ มีแต่เพียงเสียงของฝีเท้าดังก้องในความมืด ไม่มีใครไม่มีอะไรเลย นอกจากตัวของคุณเอง หรือถ้าเบื่อจริงๆเนี่ยก็เดินออกจากถ้ำไปสำรวจอย่างอื่นเลย ก็จะพบกับฉากจบที่แตกต่างกันออกไปครับ หลายคนที่เล่นเกมนี้ให้คะแนนเรื่องความแปลกไปเต็มๆเลยฮะ